กันชนหน้าเนี่ยเราจะยืดใช้ทั้งชิ้นนะครับโอเคไหมครับแล้วติดลงไปให้มาดูงานตรงนี้ครับแล้วเทียบกันนะครับตรงนี้เห็นไหมครับงานของผมจะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ ถ้าปกติทั่วไปมั่นใจครับว่ายังไงตรงนี้ก็ต้องเป็น2ชิ้นและจะมีรอยฝุ่นที่มากกว่าของเราเราไม่มีรอยต่อนะเห็นไหมเพราะเราเก็บเข้าไปข้างในเลยโอเคไหมครับกันชนท้ายเนี่ยเราฉีกทั้งชิ้น แล้วก็แปะเข้าไปเลยติดถึงข้างในนี้นะเราไม่ได้ติดถึงแค่ตรงนี้นะเราติดถึงข้างในนี้นะเห็นปะ เนี่ย มาจนถึงตรงนี้เลย นะครับเห็นไหมจากคลิปคันที่แล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นคิวของ C20D ที่อยู่ในโฉมของ W206 ของ Mercedes-Benz นะครับมาชมกันเห็นปะลูกค้าเชื่อเลยแบบขอมา wrap ใสที่เราเลยแบบเห็นงานเราว่าแบบเราเนี้ยบจริงๆเคลือบแก้วก็เนี้ยบเตรียมผิวก็เนี้ยบ wrap ใสก็เนี้ยบรอยพวกนี้เดี๋ยวผมจะเก็บออกให้หมดเลยนะรอยพวกดำๆอะไรพวกนี้เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวคลีนออกให้หมดเลยพี่สบายใจได้เลยว่าพี่จะได้ตัวรถที่แบบสวยงามมากแน่นอนและดูครับมีฟิล์มเก่าอยู่ด้วยฟิล์มที่กัน หินตรงนี้ดีนะผมว่าเป็นฟิล์มที่ดีนะครับตรงนี้เห็นไหมแต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีความด่างกันเหมือนกันแต่ถ้าพี่ติดทั้งตัวรถเนี่ย มันจะแตกต่างกันเลยครับบอกเลยว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้ผมก็ต้องลอกฟิล์มออกด้วยนะครับลอกให้ดูเลยเพราะว่าอันนี้เพิ่งติดมาได้ไม่นานสามารถลอกแบบนี้ได้เลย อ่ะ แล้วจะเห็นไหมครับพอเวลาลอกปุ๊บมันจะมีรอยคราบตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาออกให้อีกโอเคไหมเวลาติดงานแยกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเอ้ยไม่เข้ามุมเลยไม่เข้าขอบเลยดูไม่สวยงามเท่าไหร่ของผมไม่มีเลยนะที่มาเว้นช่องแบบนี้ของผมนี่คือเข้าไปเลยโอเคไหมเข้าไปข้างในเลยนะครับเนี่ย อันนี้เก็บได้ นะครับนี่ เอาออกได้เลยค่อยๆค่อยๆลอกออกอันนี้คือฟิล์มติดมาไม่ถึงปีนะสามารถลอกออกแบบนี้ได้แต่ถ้าสมมติติดมาเกินปีแล้วต้องใช้เทคนิคพิเศษของทางร้านนิดนึงนะครับค่อยๆลอกออกมาแบบนี้ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆเห็นไหมมันจะมีคราบกาวแบบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพี่ไปดูกันนะว่าขั้นตอนการเตรียมผิวของผมเนี่ยผมก็จะขัดสีเคลือบแก้วล้างล้อดูตัวอย่างครับล้อ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ผมบอกเลยเดี๋ยวน้ำยาของ Koch-Chemie product ของเยอรมันนะเอาออกหมดเลยพี่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่า ใครที่อยากได้งานนี้ผมบอกเลยผมขายราคาสูงแต่ตามคุณภาพพี่ได้คุณภาพตามราคาแน่นอนโอเคไหมครับพี่ผมเข้าใจเลยว่าบางคนเก็บมาตั้งนานว่าแบบ เฮ้ยแสนกว่าบาทเลยเหรออะไรแบบนี้แต่ผมบอกเลยสิ่งที่พี่ได้ไปจากแสนกว่าบาทได้อะไรบ้าง1ผมมีโปรโมชั่นนะรับส่งสไลด์ฟรี2ผมรับประกันงานติดตั้ง4ปีนะครับ3ผมเตรียมผิว ขัดเคลือบสีเคลือบแก้วให้ด้วยก่อนทั้งหมดเลย แล้วก็ผมมี service ทุก 1 ปีให้เก็บขอบเก็บมุมอะไรทุกอย่างนะ สามารถมาที่ร้านผมได้ที่เซนิตหรือ TOPCAR88 หรือ SOLAR GARD นะครับผมตรงเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวเอิร์ธดูแลให้ป่ะไปชมขั้นตอนการล้างรถกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง มาชมขั้นตอนการล้างนะครับแบบ premium wash ของเรานะครับเราก็จะล้างล้อก่อนนะครับก่อนที่จะล้างตัวรถนะ ไม่ต้องห่วงเลยการล้างล้อของเราเนี่ยเราก็จะลงน้ำยาปกติก่อน แล้วก็จะลงคราบสลายผงเบรกอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าล้อเนี่ยเป็นจุดที่ทำความสะอาดยากที่สุดแล้ว และมีสิ่งสกปรกมากที่สุดด้วยนะครับผมหลังจากล้างล้อเสร็จ เราก็จะมีการล้างตัวรถทั้งหมด 2 รอบนะครับมีการฉีดโฟมธรรมดาเพื่อให้คราบออกก่อน แล้วก็ฉีดโฟมอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าจะขัดออกทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็เป่าออกเช็ดออกทั้งหมดนะครับสำหรับตัวล้อกับตัวรถในการก่อนที่จะเตรียมผิวนะครับแล้วก็จะไปขัดรถอีกทีนึงแล้วก็มาล้างอีกทีแล้วก็ลูบดินน้ำมันเพื่อที่จะเคลือบแก้ว หลังจากนั้นก็จะมาติด wrap ใสได้นั่นเองนะครับผมใครที่กำลังมองหา wrap ใสอยู่ เชื่อผมทักมาที่ผมเลย ผมมี process ทุกอย่างให้ดู อย่างเช่นคลิปนี้หรือคลิปก่อนหน้านี้เป็นต้นนะครับว่า Premium Wash นะรับประกันทั้งหมด 4 ปีงานติดตั้งนะครับ แล้วก็มี service ให้ทุกปีนะ รถสไลด์ไปกับ กรุงเทพปริมณฑลผมมีฟรีรถสไลด์ให้ด้วย แล้วก็มีราคาส่วนลดให้เล็กน้อยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับพูดตรงนี้เลย 119,000 เป็นราคารถเริ่มต้นนะครับผมก็ลดตามไซส์ไปนะครับคุณก็จะได้ เคลือบแก้วก่อนลง wrap ใสอีกด้วยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากไปชมกันดีกว่า และนี่นะครับผมก็ทำการขัดตัวรถ W206 นะครับที่ก่อนจะ wrap ใสนะครับ เราก็ต้องเตรียมผิวให้ดีก่อนที่จะ เคลือบแก้วด้วยเห็นไหมครับว่าความเงาของตัวรถจะมีมากขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่า ผมขัดตัวรถคัน W206 คันนี้นะครับด้วย product ของ Koch-Chemie นะครับที่อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ product ของ Koch-Chemie เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งที่เสร็จแล้วจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ฝั่งขวายังไม่เสร็จนะ อันนี้คือฝั่งขวา เห็นไหมครับ อันนี้คือฝั่งขวานะ แล้วผมพาไปดูฝั่งซ้าย อันนี้คือขัดเสร็จแล้ว นี่นะครับ ขัดเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ความเงาขึ้นของตัวรถ ยังไม่ได้ลงเคลือบแก้วนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ โอ้โห สวยมาก สวยมากจริงๆ เห็นไหมครับว่าด้วย product ของ Koch-Chemie นะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยสวยเงางามขึ้นได้เลยนะครับผมอันนี้ยังไม่ทันได้ลงเคลือบแก้วเลยแค่ขัดเตรียมผิวเคลือบสีแล้วเดี๋ยวส่งไปล้างแล้วเดี๋ยวเคลือบแก้วกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกัน หลังจากเคลือบแก้วไปแล้วนะครับ เราก็มาขึ้นชิ้นงานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดไปบ้างแล้วนะครับ ในส่วนของกันชนหน้า แล้วก็แก้มด้านข้างนะครับสำหรับตัว W206 นะครับ มาดูเลยเห็นปะว่าเนียนมากเลยพี่ เนี่ย ติดจนถึงขอบข้างในเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่ ตรงนี้ต้องได้รับการแบบ training มานะครับโหด้านข้างเนียนมากเห็นปะ มองแทบไม่ออกเลย เพราะว่าเราใช้ขอบเดียวกันกับตรงนี้ เห็นว่าสันตรงนี้เราใช้ขอบเดียวกันเลย เห็นไหม โหสุดยอด แล้วงานนะผมขึ้น ยืดยาวๆชิ้นเดียวนะ เพื่อติดเข้าไปเลย โอเคไหมครับ สบายใจได้ว่าลูกค้าเนี่ยจะ happy กับ wrap ใสที่เราแน่นอน wrap ใสของ SolarGard นะครับเป็น wrap ใส ClearShield Pro ตัว Active นะครับรับประกัน 4 ปีเต็ม ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าฟิล์มจะดีไม่ดี เพราะว่ามีเทคโนโลยีของ SolarGard ที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ ก็จะมี Self Healing แล้วก็จะมีพวก SPF 285 SPF 285 คืออะไร เวลาแดดเนี่ยมาแรงมากๆ ขนาดตัวเราเนี่ยยังทาครีมกันแดดเลยถูกไหม50 บวกบวกว่ากันไป แต่ตัวเนี้ยจะมีสาร SPF 285 285 คือกันได้แบบสุดๆเลย เพื่อไม่ให้สีตัวรถเนี่ยจางลงไปนะครับผมคือเอาง่ายไม่โดนเนื้อสีตัวรถ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่น้ำเนี่ยจะเป็นเม็ดเลย ไม่ขึ้นคราบอะไรมาก น้ำลงปุ๊บเวลาฝนลงปุ๊บมันไหลลงไปเลย ให้ความรู้สึกเหมือนเคลือบแก้ว โอเคไหมครับ เซตนี้ก็อยู่ประมาณ 119,000 บาท มีรถสไลด์รับส่งให้ premium wash ให้ ขัดสีเคลือบแก้วก่อนลงให้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะรถเงามากๆ นี่ขนาดยังไม่ได้ติดนะ ยังเงาขึ้นขนาดนี้เลย โอเคไหมดูดิ เนี่ยผิวเงามากๆเลย อันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ โอ้โห สุดยอด แล้วติดก็เงาลงไปอีกนะ มันก็เป็นการที่ทำให้ดูตัวรถเนี่ยเหมือนมือหนึ่งมากที่สุด มือหนึ่งตลอดเวลา เป็นป้ายแดงตลอดเวลา ใช้คำนี้เลย ผมอะมีโปรแกรมตัดคอมโดยเฉพาะนะครับ เฉพาะรุ่นเลย เห็นไหมครับเนี่ย เป็นชิ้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 นแยกมานะครับ ขอบต่างๆ แยกมาทั้งหมดแล้ว 2 บานใหญ่ ๆ แต่งานกันชนหลังเนี่ยผมจะเป็นงานขึ้นมือหรือแม้กระทั่งกันชนหน้านะ เพราะว่ามันต้องเป็น handcraft เนี่ยมันจะได้เข้ามุมอะไรได้ดีกว่าของคอมพิวเตอร์นะครับผมก็เรียกได้ว่าคนที่มาติดเป็นช่างเนี่ยประสบการณ์สูง ชั่วโมงบินสูงนะครับ training กับคนต่างประเทศจริง ๆ แล้วผมส่งไป train กันจริง ๆ จาก SolarGard ที่เป็น Official นะครับจากเมืองนอกด้วย ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C-Class W206 คันนี้นะครับก็เป็น ClearShield Pro Active ของทาง SolarGard นะครับ ก่อนที่จะทำเรามีอะไรบ้างทวนกันใหม่นะครับ ก็จะมี Premium Wash นะครับ แล้วก็ล้างล้อแบบพรีเมียม แล้วก็ขัดสีเคลือบสีเคลือบแก้วนะครับ แล้วก็เก็บงานให้ทุก 1 ปีนาน 4 ปีเต็ม รับประกัน 4 ปีนะครับ บอกเลยว่าของ SolarGard ดีกว่าที่อื่นยังไงหนึ่งเลยนะครับ ก็มีเทคโนโลยี Hydrophobic นะครับผมแล้วก็กัน SPF เนี่ย285 บวกนะครับผมเพื่อที่ว่าสีรถเดิมจากโรงงานเนี่ยจะได้ไม่จางลงไปแน่นอนครับ แล้วก็มีoption พวกกันหินอะไรต่างๆ พวกนี้น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่อง Self Healing ด้วยเวลามีรอยขีดข่วนเนี่ยเราโดนแดดแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปเองนะครับ เรามาโฟกัสในที่งานติดตั้งของเราดีกว่าที่เป็นจุดเด่นมากกว่าที่อื่นเลยนะครับหนึ่งเลยเราเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยเราจะยืดใช้ทั้งชิ้นนะครับโอเคไหมครับ แล้วติดลงไปให้มาดูงานตรงนี้ครับ แล้วเทียบกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ งานของผมจะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ ถ้าปกติทั่วไปมั่นใจครับว่ายังไงตรงนี้ก็ต้องเป็น 2 ชิ้น และจะมีรอยฝุ่นที่มากกว่าของเราโอเคไหมครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะใช้เป็นชิ้นเดียวนะครับเห็นไหมครับในส่วนของตรงนี้นะ นี่เลยดูสวยงามมากๆแต่ตรงนี้จุดเล็กๆเนี่ยเราจะใช้เป็น2ชิ้นแค่นั้นเองเราก็จะบอกตรงนี้นะครับแทบมองไม่ออกเลยในส่วนของรอยต่อนะครับนอกนั้นใช้ชิ้นเดียวหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นงานฝีมือโอเคไหมครับฝากระโปรงเดี๋ยวผมเปิดแล้วให้ชมกันดีกว่า เห็นไหมครับดูมุมขอบของฝากระโปรงก่อนว่าไม่มีรอยต่อในนะตรงนี้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางเราเก็บเข้าไปข้างในตรงนี้ ถึงตรงนี้เลยเห็นไหม ถึงตรงนี้เลยนะครับ ดูแก้มข้างกับกันชนตรงนี้ก่อนเห็นไหมเนี่ย เราไม่มีรอยต่อนะเห็นไหมเพราะเราเก็บเข้าไปข้างในเลยโอเคไหมครับในส่วนของแก้มข้าง นี่บางร้านจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้แต่ของเราอยู่ในนี้เลยครับเห็นไหมเนี่ยผมไม่กลัวที่จะเปลืองเนื้อฟิล์มนะเนี่ย โอ้โห เนียบมากอ่ะไปชมกันต่อที่ประตู ดูรอยต่อ3จุดนี้ครับตรงนี้นะ1 2 3ตรงนี้นะเห็นปะ ไม่มีรอยต่อฟิล์มเลยตรงนี้นะเห็นไหม จะดูงานให้ดูตรงนี้เลย3จุดตรงนี้ โอเคแบบนี้เลย ในส่วนของประตู เห็นไหมครับนี่ เข้ามาจนถึงข้างในเลยตรงที่เล็บผมไปเล็บผมตรงนี้นะ นี่เลย โอ้โหสุดยอดงานเนียบมากจริงๆเห็นไหม อ่ะ ตรงนี้เห็นปะตรงนี้ก็ติดหมดเลยนะนี่อ่ะดูระหว่างประตูตรงนี้ ตรงนี้ ฝาถังน้ำมัน เห็นไหม นี่โอ้โหยาวมานะยาวมานะ ยาวมาถึงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับอ่ะขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยตรงนี้เห็นไหมครับ เก็บเข้าไปจนถึงในสุดมาดูจากมุมนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมไม่มีรอยต่อเลย เห็นไหม สุดยอด อีกจุดหนึ่งที่ควรเช็คนะครับคือกันชนท้ายกันชนท้ายเนี่ยเราฉีกทั้งชิ้น แล้วก็แปะเข้าไปเลยโอเคไหม อ่ะมาชม ตรงนี้เห็นปะ ยาวมาจนถึงเราติดถึงข้างในนี้นะเราไม่ได้ติดถึงแค่ตรงนี้นะเราติดถึงข้างในนี้นะเห็นปะ เนี่ย มาจนถึงตรงนี้เลย นะครับเห็นไหม นี่เลยนะ นี่ปกติดูรูปเทียบได้นะครับก็มีซีรีส์5คันหนึ่งที่ผมเคยซื้อไว้นะครับเขาติดแค่ตรงนี้เอง นะแล้ว ล่องเข้าไปอีก แล้วเป็น2ชิ้นแต่ของผมเป็นชิ้นเดียวเลยนะผมไม่กลัวที่จะเปลืองฟิล์มเพราะผมเชื่อว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยมาก่อนอยู่แล้วโอเคไหมแล้วฟิล์ม SOLARGARD ทุกม้วนนะครับก็นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับดูอย่างตัวล้อนี้ได้ที่ผม premium wash ไว้ เห็นไหมครับใหม่แบบใหม่สุดๆเลยมันเป็นคราบบางอย่างที่เรามองไม่เห็นเช่นคราบเขม่าผงเบรกอะไรพวกนี้จะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเราแบบโหแคร์มันดีมาก เห็นไหม ยางต้องดำนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวอันเนี้ยส่งพรุ่งนี้แล้ว นะครับคร่าวๆโดยประมาณก็ประมาณนี้ของฟิล์ม Wrap ใสของ SOLARGARD แท้ๆข้อดีของเขาผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจอยู่ผมพูดราคาเลยแล้วกันนะครับก็ราคานะครับเซ็ตแบบนี้นะ 119,000 บาทผมมีส่วนลดให้อีก 10% โอเคไหมครับรถสไลด์รับส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดผมอาจจะบวกเพิ่มนิดหน่อยโอเคนะ Premium Wash ให้แล้วก็รับประกัน4ปีเก็บขอบงานให้ทุกปีนะครับแล้วก็จะมีขัดสีเคลือบแก้วก่อนลง PPF ตัวนี้นะครับทำไมถึงต้องเลือกใช้ SOLARGARD ผมพูดย้ำอีกทีครับจะรู้ได้ไงว่า พี่ไปติดมาเนี่ยฟิล์มมีที่มาที่ไปหรือเปล่านะครับแต่มั่นใจได้ครับว่าทุกม้วนที่ผมติดไปเนี่ยผมมีใบ warranty จาก SOLARGARD โดยตรงเลยพี่สามารถสบายใจได้ว่าเฮ้ยเราได้ของแท้นะ SOLARGARD ของแท้และทุกม้วนนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาตรงนี้จุดนี้พี่สบายใจได้นะครับว่าผมไม่มีมาแบบว่าขายแสนกว่าแล้วมาติดฟิล์มตัว 30,000 กว่าไม่ใช่นะเพราะพี่มีใบ warranty ที่ได้จากผมด้วยแค่นั้นแหละครับพี่ฟิล์มพี่ก็จะรู้แล้วว่ามีที่มาที่ไปจริงๆฉะนั้นคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะครับพี่โอเคใครติดต่อ สอบถามได้ในที่เพจเซนิตหรือ SOLARGARD ศูนย์ติดตั้งฟิล์มระบบปิดเกษตรนวมินทร์รามอินทรานะครับหรือที่เพจ TOPCAR ก็ได้นะครับหรือ add ไลน์มาที่ @topcar88 นะครับก็จะมีเอิร์ธแล้วก็น้องๆดูแลให้อยู่หรือพี่พัตเตอร์พี่เอ็มน้องบุญน้องแพรวเป็นคนดูแลให้นะครับผมในช่วงนี้ 29 พฤศจิกายนจนถึง 10 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2024 เท่านั้นนะก็สามารถ add มาจองกันก่อนไว้ได้นะครับ add ไลน์มาครับ @topcar88 แล้วมาดูกันครับว่าคันต่อไปจะเป็นคันไหนครับสวัสดีครับ